ไปครับ ตามมาเลยครับ
ช่วยลากสายแก ติดล้อรถติดล้อรถ
เดี๋ยว
ถอดออก ถอดออกใส่จูลุงด้วยถอดออกเลยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่โอเค
แสดงไม่มีสารพิษใช่ไหม
ไม่มี
ฉีดต่อได้เลยครับ
โตโต
ถามว่าทำไมไม่ต้องใส่หมวก
เอา
นะครับอันนี้การฉีดนะครับ มังคุดเห็นไหมครับจากที่เราผสมตะกี้นี้นะครับ คุณลุงนิพนธ์เริ่มฉีดแล้วนะครับฉีดไปให้ทั่วนะครับ ฉีดไปให้ทั่วให้ชุ่ม นะครับชุ่มตัวดอก นะครับ
ได้
ไม่เดี๋ยวมันไม่ถึงนะครับดูที่คุณลุงนะครับฉีด ไม่ต้องปิดจมูกปิดปากครับ ปลอดสารพิษ 100% คุณลุงมั่นใจนะครับว่าไม่มีสารพิษแน่
มั่นใจครับ ใช้มา3 ปีแล้ว
เป็นไงครับใช้แล้วดีไหมครับ
ดีครับ
ของคุณลุงนี่ ของส่งออกเขามารับซื้อถึงในสวนเลยนะคะ
มีบริษัทไทยโฟส
ก็มีบริษัทอะไรบ้าง
ของคุณวิไล
มาซื้อถึงสวนเลยนะครับ
ครับ แล้วก็ส่งกลุ่ม
ดูรอบนี้นะครับคุณลุงล่าได้อีกสักเท่าไหร่เนี่ยนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้เป็นนอกฤดูกาลนะครับ
นอกฤดูกาลนะครับ
ครับ
หลายตังค์ไง
แถวนี้ประมาณ20 ตัน
น่าจะถึง20 ตันนะครับ
ครับผม
ตันละเท่าไหร่อ่ะคุณลุง
เขามาเหมาในสวนเขาตีราคา20 บาทขั้นต่ำ
20 บาทขั้นต่ำนะครับต่อโล
ครับผม
นะครับ
ก็ไปหลายแปลงแล้ว 4-5 แปลงแล้ว
วันนี้ท่าทางจะออกรถใหม่ <laughs> นะครับเดินฉีดได้สบายๆไม่มีปัญหานะครับฉีดแล้วพ่นเข้าไปให้ทั่ว
ครับ
นะครับดูใบนะครับ เขียวชอุ่ม
ฉีดจากโคนหาล่างก็ได้
ฉีดไปได้ไม่ต้องกลัวสารละออง
ทางที่ดีฉีดตอนเช้านะครับ
เช้านะ
จาก8 โมงเช้าแล้วก็ไม่เกิน10 โมงเช้า นอกจากนั้นความร้อนมันจะเผา
แต่ตอนนี้ที่เราฉีดตอนนี้ข้อมันนั่นนะ
นะครับความร้อนมันจะเผาเพราะ
อากาศ
ครับ
ว่า
แล้วก็ไปช่วงบ่ายก็จาก 15 นาฬิกาไปถึง
เย็นๆเลยนะ
ครับถึงเย็นเลย
นะครับวิธีการฉีดนะครับถ้าเป็นมังคุดนี่ก็ช่วงเช้านะช่วงเช้าแล้วก็จะมาอีกทีก็หลังจาก3 โมงไปแล้วนะครับ
ครับแล้วก็ไปหยดไม่เกิน17
นะครับเพราะหลัง17แล้วคุณลุงไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่พืชมันคายน้ำออก
มันคายน้ำนะครับนี่วิธีการนะเห็นไหมครับผมแซวเล่นก็ไม่ได้
จะไม่โดด
นักวิชาการนะเธอ
เนี่ยถูกต้องนะครับหลังจาก17แล้วมันจะคายน้ำออก
ครับ นั่นแหละ เมื่อฉีดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด
นะครับฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปุ๋ยเม็ดอีกทีนะครับบำรุง
เพิ่มน้ำหนัก
นะครับ
100% เลย
แน่นอนนะครับ
แน่นอน
อันนี้ฉีดไปเพื่ออะไรครับคุณลุง
ฉีดเพื่อให้ ผิวมันสวย
นะครับผิวสวย
หูเขียว
ป้องกัน
ขั้วเหนียวด้วย
ขั้วเหนียวนะครับ
ครับ
ป้องกันเพลี้ยได้ไหมคะ
ป้องกันเพลี้ยก็ได้เราผสม3 ตัว
นะครับที่เมื่อกี้เราผสมกันนะ ครับเราผสมกันแล้วเราก็ฉีดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราให้เก็บรูปภาพตอนฉีดนะครับเนี่ยดูลูกนะครับ นะครับ
อย่างนี้ละไปเลย
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
สบายสบายนะ
สบายประมาณเอง
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
86
86ครับ ยังยืนฉีดอยู่ได้ นะครับ สบายสบาย
เช้า3 ถังบ่าย3 ถัง
นั่น
ถังละ600 1,800
สบายสบาย
วันละ1,800หาไม่ได้แล้วแรงงาน
นะฮะ ถ้าใครจะจ้างก็ได้นะครับ
รับประกัน 100%
น่านะครับอันนี้สำคัญนะครับ
100%
นะครับดูผิวมังคุดนะครับที่ฉีดแล้ว
นั่นแหละถ่ายไปเลยนั้น
นะครับ ถ่ายได้เลยครับ
อันนี้ถ่ายไปแล้ว
นะครับ ดูใบนะครับระหว่างยังไม่ฉีดกับฉีดนะครับ นะครับ
ถ้าเกิดดกเกินไปก็ ใส่ปุ๋ยเม็ด1
ทำไงครับ
เท่าตัว
แล้วมันไม่ร่วงอ่ะคุณลุงทำไงครับ
มันไม่ร่วงนั่นแหละอัดปุ๋ยเม็ดเข้าไป
แล้วครับ
ให้เกิน ถ้ายังไม่ร่วงก็ยูเรีย
ปุ๋ย แล้วยูเรียยังไม่ร่วงอีกทำไงครับ
อัดน้ำเข้าไป
อาบน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับ
อัดน้ำให้มันออกยอดมา แล้วมาสะบัดลูกทิ้ง
อ๋อ
จะได้ สัดส่วนที่ตลาดต้องการไม่เกิน 40%
เยอะมากก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
เยอะมากไปดีเป็น ลูกเล็ก
เป็นลูกเล็กนะ
ครับผม
ให้มันออกพอดีพอดีนะต้นนี้ก็กำลังพอดี
ครับไม่เกิน 50%
ของต้นทั้งหมดใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
โอเค
นี่
อันนี้ก็
ถ้าติดในนักวิชาการ
ครับ
มากไปหน่อยนะ
มาไปนิดนึง
ครับผมจะไม่เป็นไร
ครับ แต่พอได้อยู่รอร่วงด้วย
ครับผม
นะครับฉีดได้ถึงยอดเลยเห็นไหมครับ
ถึงยอดเลย
นะครับฉีดพยายามให้ถึงยอดเลย นะครับเป็นละอองไม่เป็นไรนะครับฉีดพยายามให้ถึงยอด
เนี่ยถ้าอาบน้ำเยอะๆจะออกยอด
เนี่ยครับนี่เห็นไหมครับอาบน้ำเยอะๆออกยอดใหม่
ครับ
นะครับ
แล้วมันจะเลี้ยงใบ
ครับผม
มันจะตัดลูกทิ้ง
ต้นนี้กำลังสวยเลยนี่ต้นนี้กำลังงามเลย
ครับ
นะครับดูเนี่ยดอกกำลังงามเลยครับเนี่ยแค่ไม่เยอะเกินไปนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง
เนี่ยดูนะตรงนี้มียอดเรียบร้อย
เนี่ย ดูยอดด้วยครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับแตกยอดใหม่เห็นไหม เห็นไหมครับพอเราอ่านแล้วยอดออกนะครับ
แตกยอดใหม่ ถ้ามีลูกแล้ว มันจะสลัดทิ้ง
จะสลัดทิ้งใช่ไหมครับ
เลี้ยงตัวของมันแต่ถ้ากำลังดอกบานออก ยอดมาด้วย
ครับ
โรคติดน้อย
โล่งไม่มี
ครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยนะครับของ ทางเรานะครับที่เราพามาดูว่าวิธีการฉีดมังคุดนะครับหลายๆท่านสงสัยทำยังไงครับ ทำแค่นี้เอง นะครับ
ใช้มา 3-4 ปีแล้ว
คุณลุงใช้มา3 ปีแล้วนะครับ มีคนมารับซื้อถึงสวน
ครับ
นะครับมารับซื้อถึงที่เลยนะครับ
ไปสองรอบ
และยิ่งวันนี้ยิ่งสบายเลยนะครับวันนี้ดูครับที่บ้านคุณลุงเองนะครับ นี่เอารถป้ายแดงมาแล้วครับ1 คัน นะครับไม่ดูคุณลุงแล้วครับมาดูรถป้ายแดงนี่ครับ1 คันครับ นะครับ เนี่ยครับชาวสวนมังคุด นะครับ อันนี้รถสวนมังคุดของแกนะครับ นี่ครับเป็นที่บ้านแกก็คือ โรงเรียน เกษตรกรทำสวนมังคุด นะครับวันนี้ที่เราพามาชมก็คือคร่าวๆ อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองดูแล้วก็ลองทำตามดู นะครับว่าวิธีการฉีดของมังคุดเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นเลยคุณลุงอายุ80กว่าสามารถทำได้ นะครับฉะนั้นวันนี้เราก็สามารถทำได้นะครับขอบคุณมากครับ
นี่ โลโก้ของสวนนะโลโก้ของสวน
โอเคครับ ครับคืนหมวก
ให้หน่วยงานของรัฐเขาไม่ทำ
โอเค
ทำเองซะเลย